สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อ พบกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มตื่นยามมื้อเช้าพี่น้อง สิล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ เสียงดัง ตอนนี้ก็สิล้างถ้วยพี่น้อง ล้างถ้วยล้างบ่วง บ่ฮู้ว่าสิไปไสพี่น้องมื้อนี้ ไปทางใดก็รถอันมีคันเดียวพี่น้อง พอน้องแก้มบุ๋มมันเมือซอยเวียกอันพ่อใหญ่จ่อยเฮ็ดอันคอกไก่เนาะ เฮาบ่มีรถ เมื่อวานนี่ก็ยากน้องนัดมาส่ง ถ่าแถวเฮือนนี่แหละป้าลุงเอ้ย ออกนา คันสิออกนาก็ย้าน <laughs> โอ้ ออกผู้เดียวก็ย้านอีกเลย มันอากาศแบบมันลมเนาะ อะไรมีกกหมอกกกไม้ปลิวแบบพัดเนาะพี่น้อง แล้วก็ตื่นเนาะ ย่างออกนาก็ตื่นหลัง ยังบ่ได้ออกไปเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าฮอดขั้นใดเลย แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิออกไปส่องเบิ่งอยู่บ่จักมื้อ ย้านก็จำเป็นแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่านาเฮาไกลหมู่เนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วง คันกิกกี้อยู่ก็กิกกี้ล้าง เพราะว่ากิกกี้บ่ได้มาป้าลุง บรรยากาศยามเช้า ตลาดน้อย มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อหลังจากล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วพี่น้อง นี่ แกงเขียดบักนาวพี่น้อง พี่น้องเคยได้กินบ่ แกงเขียดบักนาวแม่ไผ่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขายกันน่ะโตละพัน โตละพันกีบ อันเขาเจ้าไปเยื่องคืนเมื่อก่อนน่ะเขาเจ้าได้หลาย14โตต่อ10,000พอน้องแกบุมมาพี่น้อง ให้พอแกบุ้มมัน โทรถามอยู่เนาะ ว่าเขาเจ้าได้บ่มื้อนี้เลย ซื้อมาให้พ่อใหญ่จ่อยแกง พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นก็ยังบ่ได้กินดอก กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หมังบวบ แล้วก็ใส่เห็ดปวก แซ่บหลาย แกงเขียดมักนาวแม่ไข่ แซ่บพี่น้องเลย เขาห้องว่าอ่อมเนาะเขาบ่ได้ว่าแกง อ่อมใส่มักนาว วันนี้ก็จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยอากาศก็ลมลม บรรยากาศมีลมนำปะลุง ฝนคือสิเบิดเลยแหละ แข้งขาไปคนละที่พี่น้องเปื่อยแห้ง เออ ย่าเฒ่ามาฮ้องพี่น้อง มา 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 มากินข้าวนำกัน อึบ เป็นหยังจั่งล้มนะ ไปหยังสลอกสแลกแท้ ฮะ
มาให้กินในยานะ
ยาหยัง ยาแก้แพ้
เออ
ฮะ เจ้าสิบ่นอนเบิดมื้อบ่ <coughs> โอ้ย อยากไอพี่น้องเอ้ย คันคอ
ข้าวหมูนั่นก็คือข้าว
ขาวบ่
ของข่อยน่ะ เขาบ่คั่นน้ำคั่นใน
บ้า เขามาเขาก็คั่นนั่นแหละเนาะ
บ่คั่นแล้ว บ่ยังมีจักที่จักเทื่อทางนี้
เออ กิน กิน
เจ้าบ่ไปนาผม
อยากไปอยู่หางย่านเดี๋ยวนี้นั่น
ย่านไปยัง
มันล่มนั่น
ย่านกงไม้เลย
บ่ย่านกกไม้ดอก ผู้ตายวานซืนน่ะ มักไปอันหาหน่อไม้แถวนาเฮาย่าน มื้อน่ะเฮาผ่านมาเฮาก็เห็น ตอนเรายังบ่เสียหั่นเด้
ไปก่อนน่ะเนาะ ไปก่อนแล้วข่อยน่ะ ยังจะข้ามอยู่เฮือน
บ่ได้ควรเลยเห็นเป็นโตนี่แหล้ว แกงเขียดหมากนาวเลย
ชื่อรู้จัก
บอกแกมบุ้มเอามาแต่นา
มันมาส่งแล้วมันออกไปอยู่ เดี๋ยววางได้นอนหันนอนนา
กิน กิน
แต่มันอยู่บางปอไปเป็นไร เขาก็ว่าเจ้ามี เห็นนั่นนะ ก็เห็นบักน้อยนะมึง มันเอาไม้หน่อย ง่ายไปง่ายไป ไล่มันนะ
เพิ่นเว้าคนขโมยพี่น้อง คนขโมยเข้าเฮือน เฮือนดีเขาก็เข้าได้ แต่ว่าเขาอูดเนาะย่าเนาะ
เขาฮู้ เขาฮู้จัก เดี๋ยวเขามีของไข่
เขาอูดได้คู่มื้อเนาะ มื้อนี้เขาอูดเขารดเนาะ เขาบริยานได้สำหนึ่งเนาะ
เจ้าเพิ่งไป ชมคนกินข้าวคนหนึ่งข้าวหลายก็
ว่าหนึ่งเผื่อยามมาแรง
เออ
ยามมาแรงมาได้หนึ่ง
เบิ้ลนี่ก็กินบ่เบิ้ล
เผื่อมานำ
มาหลายตัว
ลบบ่เมื่อวาน
เริ่มจังมา
ให้ไปพ่อบัดนี้
เขาจะไปพ่อ
ย่างมาเอง
ก็มาเองด้วยเจ็บเลยปวด
สิตายว่าซั่นบ่ไปเจาะเพิ่น <laughs> ผู้เบิดแล้ว
เนี่ย
ผู้เบิดแล้วบ่
บ่จะอึด
ฮะ
จักเพื่อมาให้วานนี่ เพื่อมาทิ่มให้ คอยไปอยู่สวนพุ่นนะวานนี่ไปก็จับจับจับในสวน
แต่ว่ายามีบ่จ๊ะ
บ่หลายปานนั้นดอกคันแม่มี
เราแปลบ่จ๊ะ
จากเรามาบ่เนาะ บ่มาดอกแม่แก
แล้วปลูกเพลงเอามา
กายบ่เปื่อย ขอนอนในเรือน ผุนกายไปเรือนเสี่ยว
ไป
แม่อีแปยังวะ คันลูกข่อยบ่อยู่หั่นข่อยได้เที่ยวไป ข่อยไปนำลูกข่อยซื่อๆได้
ตามภาษาผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง เพิ่นเว้าก็ได้ เว้าลงหน้าลงหลัง ล้มแย่กันทันบ่เมื่อวาน เป็นอะไรจ้ะอยู่บ่เป็นหลาย เป็นอะไรผ่ามากระบกน่ะ เบิดแล้วได้จ้ะมาหายเฮานะ
บ่มีบ่ละขายบ่ละ
ผ่าอยู่ต้มต้มอยู่นี่
บ่ละยาผ่า
มันบ่ได้บ่
ได้แล้วมัน1,000ตั้งแต่นั้นมีแต่เด็กใหญ่เอากินผู้เดียว
เฮ้อ
แต่ว่า เอาไปให้มันจะเอาไปให้มันนอนมันก็เอาหลายมันก็เอาอัน มาเอาที่เหลืองนี่55 เงินน่ะ
โอ้ 55,000ผู้
เออ
โอ้
คนยาล่ะคนเมื่อย จะมีบุญในมือ จักคนละที่กินในมือ อย่าไปพูดเช่น โคกนี้ โคกขาง สิไปแล้วสิ เอาไฟไปล้างจานอุ่นมาแดงดิน สิเอากับโบกดอกจะยันพันใหม่
เขาเบิดแล้ว
ฮะ
เอาอีกบ่ เดี๋ยวกินแล้ว
เขากินข้าวกำ
เออ
เพิ่นชื่อข้าวกำ
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี หญ้าเถามาลิดน้ำพี่น้อง เจ้าหนาวบ่หญ้า
กินข้าวเด้อหนาวแล้ว
เออ
กินข้าวยำเด้อ
ร้อย ปลายปีอะ เด็กน้อยเด็กแหน่ไปเบิดแล้วเนาะ บ่เฮาว่าบ่มีไผยืนสันเจ้าเนาะเนาะเบิดบาทนี่เนาะ
สิมีไผ
เออ <coughs> เอาอีกพี่น้องเว้ย